เอาละค่ะ งานนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของหนุ่มหล่อเจมส์มากันนั่นเองค่ะ กับสถานะของหัวใจจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปฟังพร้อมๆกัน รวมถึงกับกระแสข่าวของหนังด้วยนะคะ งานนี้เขาบอกว่าเงียบมากๆ เป็นอย่างไรกันบ้างไปฟังเลยค่ะ
ใจยังเหมือนเดิมครับยังโสดครับผมยังโสดแล้วก็ก็แค่รอ รอคนที่ใช่เท่านั้นเองครับรอเวลารอจังหวะที่มันที่มันลงล็อก แล้วถ้าเกิดเราเจอคนคนนั้นเราก็จะดีใจแล้วก็ จะไม่คิดมากครับผมทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดมากแล้วครับก็แค่แบบปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับผมว่างนานเกินไปไหมเหรอครับ ไม่เนี่ยครับเราว่ามันเป็นเรื่องของแบบ เอ่อธรรมชาติแล้วเรื่องของแบบความรู้สึกครับมันอธิบายยากครับจะมาบังคับให้เราชอบใครมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็คงอยากจะ ชอบใครที่แบบที่ใช่เลยเท่านั้นเองครับผมเหงาครับทุกคนเหงาหมดแหละครับแต่ว่าเรามีเพื่อนเรามีเรามีเอ่อทีมงานเรามีผู้จัดการเรามี เอ่อเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องที่คอยคุยด้วยคอย ไปทำ activity ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบเราไม่เหงาเท่าไหร่ครับผม
ในวงการไม่มีถูกใจหรือว่าแบบสเปคหรือว่าชอบเลยเหรอคะ
คือทุกคนสวยหมดเลยครับ ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบในในแบบนั้นนะครับชื่นชอบในผลงานของเขาแต่ว่าไม่ได้ชอบที่อยากจะแบบ ไปไปพัฒนาจีบเขาอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราเราเป็นอย่างงี้เรารู้จักเพื่อนๆเยอะๆเรามีความสุขดีครับทุกวันนี้
ครอบครัวมีถามไหมคะว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน
ไม่ถามครับไม่ถามแต่ก็มีแบบ ก็มีคอยแบบตามประสาพ่อแม่เนาะก็ต้องแบบคอยคอยเหมือนจับตามองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ถามว่าแบบเออไม่ชอบมันก็เหมือนไม่ได้ก็เหมือนที่ผมบอกทุกคนน่ะก็ยังไม่มีครับผมยังไม่ได้ชอบใคร ผม happy นะครับเพราะผมได้ดูแล้ว ผมได้ดูหนังที่ที่เอ่อผมได้ไปดูรอบกับแฟนคลับใช่ไหมครับ แล้วรู้สึกว่า เราพอใจแล้วเราชอบมากๆเพราะฉะนั้นผมก็ นอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นแล้วครับแค่รู้สึกว่าเรา happy มากๆแล้วก็พอใจแล้ว
แบบกระแสมันแบบกระแสมันเงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเปิดตัวไป
ไม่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 คิดมากครับเพราะว่าสำหรับคนที่ได้ดูที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ได้ดูอะครับเขาก็จะ happy แล้วก็ feedback ก็ดีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับต่อให้แบบอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มคนกลุ่มมากผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปใส่ใจครับก็แค่บอกว่า ถ้า ดี วี ดี ออกมาอย่าลืมไปอย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันครับ ไม่กดดันครับงานทุกชิ้นเราทำเหมือนกันเราทำเหมือนว่าเราทำเป็นครั้งแรกในชีวิตเราทำเหมือนเราเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับหวังว่าคนที่ได้ดูจะมีความสุขแต่ส่วนใหญ่ที่ออกมาคือคนไม่ค่อยได้ดูครับเพราะว่า คนบอกว่าอ้าวออกไปแล้วเหรออะไรอย่างงี้ครับผมเล่นครับ ถ้าถ้ามีถ้ามีหนังอีกถ้าเกิดคิวว่างนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องราวทุกอย่างมันใช่ครับเราก็เล่นครับเราไม่ได้คิดว่าการเล่นหนังมันจะต้องเป็นอย่างงี้อย่างงี้เราแค่รู้สึกว่าเราได้ทำงานหลายๆแบบหลากหลายแบบให้คนหลากหลายกลุ่มได้ดูกันครับผม
งานไปเรารีบกลับ
อ๋ออ๋ออ๋องานเมื่อวานครับผมไปเรียนครับ อ๋อกำลังเมื่อวานมีงานด้วยอ๋อมีไปเรียนครับไปเรียนเพราะว่าพอดีเออไปงาน งานที่เรารับไว้แล้วแต่ว่าผมต้องมีเรียนทุกวันอาทิตย์ครับก็เลยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวพอต้องต้องรีบไปเรียนต่อตอนเที่ยงครับผมก็เลยไม่ได้อยู่สัมภาษณ์ครับผมขอโทษด้วยนะครับก็ส่วนหนึ่งไม่มีใครบอกด้วยว่าจะสัมภาษณ์ครับแต่ว่าเราต้องรีบไปด้วยแหละจริงๆเราเมื่อวานเราต้องรีบไปเรียนด้วยแหละเพราะว่าเรียนผมขออาจารย์ไว้ครึ่งเช้าเฉยๆครับแล้วก็ครึ่งบ่ายต้องรีบไปทำงานส่งคืนอาจารย์ต่อครับอยู่มหาลัยถึงประมาณห้าโมงครับผมทำงานยังตอบ ใช่ก็เลยขอโทษด้วยครับผม ไม่รู้ไม่มีใครบอกว่าจะให้สัมภาษณ์
ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะงานนี้หนุ่มเจมมาของเราลั่นเลยค่ะ โสดเหมือนเดิมนะคะ ก็เน้นในเรื่องของงานนะคะ รอจังหวะชีวิตที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ก็ต้องรอติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของหนัง รวมถึงละครของหนุ่มหล่อเจมมากันด้วย แต่สำหรับช่วงนี้ค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้ว ช่วงหน้าห้ามพลาดกลับมาเจอกันนะคะ